มาเยี่ยมเยี่ยม
เราแล้วเราแล้ว
ทำอะไรกัน
ไม่ค่อยมีผู้มีคน
ตอนบ่าย
มาตลาดตลาด
เขาสั่งเปิดประตูเปิดประทุนเลยเตรียมไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อจะไปเก็บผักนะ
อันนี้ตัดหมายแล้วเหรอ
อ่ะตัดแล้วค่ะ อุ้ยเกือบขาดนะ เออมันแห้งแล้วล่ะค่ะตอนเนี้ยค่ะ
แสดงว่าตัวคง
ค่อย
โอ้ทำอีกแล้วเหรอ เมื่อเช้าทำไปนับแล้ว
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
โอ้ยหลอกก็ต้องพูดตะปือ
ปลาดุกค่ะ
ของแท้
แม่
เห็นแดงๆช่างเป็นหางเขียวๆสวย
เนื้อเป็นวง
แซ่
เอาคะ ค่ะ แค่ยังคะ อ๋อเขาจะให้ทำคลุกกลอยพรุ่งนี้
อะไรนะ ซุปอะไรนะ
กลอยคลุกกลอย
คลุกกลอยพอมีกลอยมา
อะไรนะซุป
คลุก
กลอย
กลอย
คลุกมะพร้าวกลอยกับมะพร้าว
อ๋อ แล้วนี่คลุก
นี่จะปลูกได้ หอมเปรย์เนี่ย หอมเปรย์
ไปปลูก
เอาไปเสียบครอบมันขึ้น
หอมไปเรื่อย
ตัดก็ได้ตัดตัดรากมันเอาเสียบเองขึ้น รากตัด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 หน่อยก็เสียบเสียบเข้าไป
ออกแดดแล้วค่ะ
อ้าวโควิดถูกแดดมันนี่ โควิดไม่ชอบแดดเท่าไหร่หรอก
ออกแดดก็ก็เหมือนออกแดด
เฮ้ยไม่เหมือน
ไปออกแขก
ก็ร้อนร้อน
ออกแดดไม่เหมือนออกแดดแล้วก็ไม่เหมือนออกแขก
โอเค
โอ้ยมันคนละอย่างเลย ออกแขกก็อย่างหนึ่งออกแดดก็อย่างหนึ่งออกแดดก็อย่างหนึ่ง
เฮ้ย พิซซ่า
นี่ไงเตาย่างที่ นั่นขามาย่าง
หน้าหน้าหนาวเนี่ย
วันนี้หน้าร้อนวันนี้ค่อยหน้าหนาว ไปแล้วค่ะรถทุกคนทุกคน ยังยังรถเปิดประทุนแน่ เสียงรถ
เสียงมันยังไงนะ
ได้เยอะกว่าว่าเสียงรถมารับ
ก็ดีนะก็เอามาใช้จะได้ใช้
พ่อครูฉันข้าวลงไหม
นะ
ฉันข้าวลง
ลงก็ฉันพยายามฉันก็เองก็ต้องลง พยายามพยายามพยายามฉันให้มันได้ปริมาณที่พอสมควร โอ้ยทุกวันน่ะบางวันสามชั่วโมง โอ้ก็จะได้ปริมาณพอที่ ก็เออเอาละขนาดนี้ใช้ได้ จะรอตายไป โอ้ย
ก็มีแต่จังหวัดชะลออยู่ไม่มีชะลอ
มีไฟ น้ำท่วม
มันเหมือนกับคนอยู่ใน ไอ ซี ยู อ่ะ
อ๋อเวลาฉันรู้สึกอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ก็เราเป็นคนเหมือนอย่างนั้นนะแต่ว่าเราทำเองเท่านั้นเอง ไม่ได้ต่อท่อทำเอง เท่านั้นเอง
ไม่อยากทาน โอ้นั่นกล้องนั้นก็ยังตั้งอยู่นั่นน่ะ น้ำขึ้นน้ำลง
คน ไอ ซี ยู
มาตรการค่ะเดินมาถึงบ้าน เอามาพักข้างในเหรอ
พ่อครับ
แม่งเทียบ
กำลังกำลังทำไม้แม่ก็จะถวายพ่อท่านก่อนก่อนที่จะลงมือปฏิบัติการ
เอาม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 า
ขอบพระคุณค่ะ
ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ไปเคลียร์ต้นไม้แล้ว
ไปขายเฉพาะวันอาทิตย์
เห็นก็ว่าฟอร์มทีมกันใหญ่เลยบอก
ฮะ
หายเนี่ยไปนู่นน่ะแม่กุ๊กไก่ไปวิ่งไล่จับเขาเขาบอกติ้วหายติ้วหาย
เหรอ
มีลูกใหม่แล้วมีต้องหลายต้นน่ะ
ตัวนี้ไม่งอแงด้วย
ไม่งอแงเนาะ
อ้าวเปีย
จะไม่กลับมาแล้ว
เหรอ
กำลังเพิ่มเติมให้มันเสร็จ จะรุมกันให้มันเสร็จจนเสร็จแล้ว
อ๋อมอง
มันใหญ่
ท่วมไม่ถึงนะ
ใหญ่โตมโหฬารจริงๆเสร็จสักทีนี่จะได้เคลียร์ให้มันสวยๆหน่อยโอ้ย
นี่ก็เคลียร์แล้ว
มือใดมืออื่นมาอยู่ได้
ยังไม่ได้เคลียร์ออกมาบ้าง
เออมืออื่นมืออื่นมืออื่นแล้วบนนี่มืออื่นสิมาอยู่นี่ได้บนนี่
มืออื่นตลอดเวลาเลยอื่น
มืออื่นมันไม่ถึงสักที
มาถึงนาทีเรามืออื่น
บอกมือนี้มาอยู่ได้ยัง
ทำชั้นใต้ดินไอ้ชั้นใต้ท้องเรือ
อ๋อห้องประชุมนะ เสร็จแล้วเหรอ
ห้องประชุม
กำลังจะเสร็จ
กำลังจะ
ปูนเปลือย
รอเดี๋ยวเหลือเหลือทำบันไดลง
ทำบันได
อ๋อ
ช่างใหญ่กำลังทำบันไดอยู่ครับ
เดียคือเข้าได้แค่ข้างบนใช่ไหม
ช่างช่างคณิต
เข้าได้แค่ข้างบนลงข้างล่างเข้าตรงท้องเรือ
ลงข้างล่างได้นะครับ แต่ว่าบันไดนี่ยังยังเป็นบันไดลำลอง
ยังฝันอยู่นะว่าจะได้อยู่ไปประมาณอยู่ในประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้นะมันไม่ได้อยู่หรอก
ทำอยู่ครับพ่อครูครับแต่เป็นเป็นเที่ยงทำหรือไม่ก็แรงทำครับ
นั่นแหละ
ช่างใหญ่ใส่เสื้อทำ
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่เที่ยงทำก็แรงทำอะไร
เสร็จเดี๋ยวได้กลับมาเลย
ไปไหนอะไรช่างใหญ่
ไอ้ไวพลังอ่ะเขาก็เร่งงานอยู่นี่เมื่อวานไหนเนี่ย ส่งภาพมาหกโมงเย็นยังเคลียร์งานกันอยู่เลย
อยากได้อะไรก็ใส่รถไป
คาโดนะเนี่ยคาโดนะที่ยกไปเนี่ย
อยากได้อะไรก็ใส่รถไฟขายใหญ่น่าดูเลยนะ
คนไปไหนเนี่ย
ไปปลูกที่วังไผ่ค่ะ
โอ้ตรงนั้นเชียว
คาโดเลยนะเพราะสมนึกว่ามีเท่าไหร่มาให้หมดนะคะ
ใครที่ไหนที่ไหนที่
ที่วังไผ่ตรงนี้หาด
ไม่ไม่ที่ไปขายที่ไหน
อ๋อนี่ไม่ได้เอาไปขายไปปลูกค่ะ
อะไรเนี่ย
อะโวคาโดค่ะ
โอ้
สีมาว่าพันอย่างดีเลยค่ะ
อ๋อที่เขาเอามาให้กิน
ใช่ค่ะ
มันทำทำอาหารทำขนมได้เยอะ
พันอย่างดีอ่ะ
มันมีประโยชน์มาก
กลาย
นี่ต้นนะนี่แหละ
พวกเราเนาะมีกินก็ยังไม่หมดเพาะใหม่เรื่อยขึ้นมาเอาปลูกกันต่อไป เอาดีระดมไปเลยเอามันล้นตลาดเลย เสร็จแล้วก็เอาแจกแจกแจกตลาดนี้ตลาดแจก พืชพันธุ์ธัญญาหารมาแจกแจกแจกให้มันรู้ซะบ้างว่าโลกนี้เนี่ย พวกจนคนจนพวกนี้แจกทุกวัน
นี่ก็มาปลูก
อีกหน่อยก็แจกทุเรียน
เออแจกทองคำด้วย
เราใช้วิธีนั้นแหละเหมือนมะม่วงอ่ะ เฮ้ยมานี่แล้วนี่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 คุ้นๆนะเนี่ย คุ้นๆกับเรานะเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยนะ ไอ้นั่นด้วยนีออนนีออน เออมาหมดเลย
โอ้ต้นนั้นเหลืออยู่หน่วยเดียวนี่นะ เป็นบ่เนี่ยนะ อยู่หน่วยเดียว
ต้นโทนไม่ลูกโทน
ที่นี่มันเหมือนต้นพรหมจรรย์ค่ะ
เหมือนเป็นสาวน้อยน้อย
โอ้ยอย่าไปไอ้นั่นเลยมันไม่อดไม่อยากหรอกมึงคง
มะละกอพรหมจรรย์อยู่เขตสิบห้าออกลูกเดียว
แค่แดง
มะละกอ วันลานอดไม่อยากอะไร
ไม่เคยอดเลยนะคะมะละกอ
กล้วยมะละกอ
บรอกโคลี่ไม่กินก็ได้กินปีละครั้งก็ได้
กล้วยมะละกอได้กินได้ตลอดทั้งปีทั้งชาติ
ก็ยังพอมีขาดเหมือนมะละกอนี่ไม่ขาด
ไม่ขาดกล้วยก็ไม่ขาด
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วอะไรมันบ่ายแล้ว มันจะเย็นแล้วมันจะตื่นไม่ตื่นแย่แล้ว
สวนเด็กน้อยมหนึ่ง
นี่ก็สวน
โอ้นี่อะไร
นั่นแตกกันนั่นน่ะ ไอ้โพลายอะไร
ผักเสียบคนเนี่ย
โพเจ็ดสี
โอ้
แตกแตกเยอะเลยเนี่ยเกิดง่าย
เอาไปขายได้ค่ะ
ง่าย
เอาไปขายได้ เพราะตอนนี้แต่ละบ้านเขาเหมือนรณรงค์ให้ให้เพาะชำต้นไม้ไปขายขยายกันขยายพันธุ์ในชุมชนเยอะ
ขายดี
ขายดีจะไปยากอะไรนะครับ
เราขายถูก
ขายโคตรขายต้นหนึ่งกับแถมหาร้อย ต้นหนึ่งก็แถมหาร้อย
ห้าร้อย
โอ้ยต่อคิวกัน
คนวิ่งวิ่งหนีเลยโอ้ย เฮ้ยเกิดมาไม่เคยเจอเฮ้ย
รับรองขายหมดทุก
ก็ได้แต่พูดไปเอาห้าร้อยมาให้เรา เราจะได้เอาไป
ก็มาที่แหละผู้ใดเป็นพ่อก็มาที่
เด็ก
ลูกท่านเด่น
อ้าวสาธุครับ
เย็นไหมปลูก
สาธุทำไมครับ
โอ้นั่นน่ะแดงงามนั่นน่ะ ดอกเทียน
ปลูกบัวสวย
ต้นเทียน เทียนชมพูเทียนแดง เทียนชมพูเทียนแดงเทียนขาวเทียนเหลืองเทียนส้ม เทียนเนี่ย สารพัด
มันคงหายหมดหายเกือบหมดแล้วคง
แต่ก่อนเต็มเลยเนาะ นี่เหลือน้อยเดียว
เป็นต้นนั้นเลยเป็นเตยเลย
มีต้นเตยอย่างเดียว
เตยก็ไปต้มกับข้าวต้มไปใส่ข้าวต้ม
ค่ะต้มสูตรต้มสมุนไพรใส่ทุกอย่างขนม
โอ้นี่ใบสีทองมันต้นนะ แป๊บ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 เลยนะ
อ๋อนี่
ใบสีทองนี่ แป๊บ เป็นเข้ม โอ้บะปุ่งตัวนี้อยู่ในกระถางไงออกลูกดกนะ
ต้นสลิดนะคะ
นี่ ไม่ได้ลงดินหน่อยมันดกเลยเนาะ อยู่ในกระถาง
ส่วนด้านนี้เรียบร้อย
โอ้นั่นน่ะหน่วยนั้นหน่วยนั้นมันเทิมแล้วนั่นน่ะ
ครับกำลังจะ
เอออยู่บนต้นนั่นน่ะ
อันนี้มันชาร์จอยู่เหรอ
เออมันชาร์จไอ้แสงแสงมัน
นี่นี่แสงแค่นี้ก็ชาร์จได้เหรอ
ชาร์จได้ครับผมไม่ต้องไปชาร์จไฟฟ้า
แล้วอยู่ได้นานไหมคะ
ก็อุ้ยหลายกิโลนะครับ
เราไม่ได้ขับไปไหนหรอ
นั่นน่ะน้อยๆก็เทิมนั่นน่ะ
ไหนวันนั้นเอาจากตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยจอมมาคุงเฮิม ขานี่ก็ต้นสวย โอ้โห เอาไปลอกกินไป ไอ้นั่น ไส้มัน โอ้โหยาว กินสองสอง สองเครือก็อยู่แล้ว
สองเครือ
เอ้ยสองเส้น
สองเครือพี่หลับไหล
อ่าโอ้มันยาวดี เราลอกกินกินอะไรเขาเรียกว่ากินหยวกมัน
โอ้ ใครเป็นเจ้าเจ้าบ้านกันแน่
นี่นี่ก็เฮิมนี่ เฮิมสองหน่วยสามหน่วยนั่นน่ะ มันคง
มาแล้วมาแล้ว คนใส่แมสล่ะค่ะแม่ค้าอุทยานขายต้นไม้ มารับลูกค้ามารับของจากลูกค้าเหรอคะ
มารับของ มารุ่ง
ที่นี่ก็อยู่
ก็มาต้นไม้
โอ้ยคนไปขายเนี่ยพวกเราเนี่ยขายได้คนไปขายขายเท่าไหร่ก็ไม่หมดง่ายหรอก ขายได้ทุกวัน
รับสินค้าค่ะ
ที่จริงก็ทำกล้าใส่เอเนี่ยนะกล้ามามายราบยัดใส่กระถางขายมันเด้กล้ามายราบ
นั่นน่ะสองหน่วยนั้นผู้ใดสนสูงสนใจเลย
อ๋อเรียนก็มีหลายต้น
เอาไปตั้งเลยเอาไปใส่บอกว่าเนี่ยกล้าได้บอกกล้ามายราบยักษ์ว่ามายาบรักมันดีไงโอ้โหดีเลยปลูกเลย อ่า ยอดเลย
ถ้ามันไปลกสวนเขาเราจะบอกว่า
คนนั้นหอยตรงเตงตรงเตงไม่ได้สนใจเลยนั่น
โอ้มันหลายโพดเลย
ตายแล้วมั้ง เดียว
หน่วยอยู่
หน่วยมีหน่วย
นั่นน่ะหล่นอยู่ก็มีนั่นน่ะ
ต้นเต้น
หล่นอยู่ข้างล่างก็มีนั่นน่ะ
เคยเห็นลูกไข่ไหมคะ เขาใช้ดีดป๊อกมันก็ออกมาเป็นไข่แดงร่วงลงมา เขาเรียกลูกไข่ ต้นไข่
ของเนียนก็เยอะ
มันตัดต่อ
เนี่ยขายได้สี่สิบหกสิบได้เลยนะคะ
อะไร
เนี่ยค่ะ
นี่
ต้นเหลืองไม่หยุดโชไร
พอที่มีต้องเป็นล้านล้านเม็ดเนี่ยที่ ชั้นสี่อ่ะ
โอ้เยอะ
โอ้ยล้านเม็ดสี่สิบต้นละสี่สิบนะ
ก็นั่นแหละก็มีเต็มเลยนะให้
ต้นละสี่สิบล้านเม็ดล้านต้น
ก็สี่ล้าน
สี่สิบล้าน
ล้านค่ะ
ก็นั่นแหละเอาให้เอาให้
เจ็ดแน่เลย
อันนั้นไปในนั้นเยอะเลยเนี่ย
ให้นั่นเป็นแสนละ
ให้
ได้กี่ต้น
หนึ่งฟ้าไปอ่ะ ผมเลยนั่นเลย
โอ้ยเดี๋ยวก็รวยเรื่อยเลย พูดไปถึงทรัพย์สินคาร
อุตส่าห์ถุงก็ให้เบิกฟรีนะยัง
ยังไม่เคยได้เลย
ไม่ได้
พูดไป
ก็ไม่เสียสักบาทนี่
ให้ทั้งถุงให้
อย่างเงี้ยไม่เห็นมันได้เงินมาเลยแต่ทำจังเลย มันหายไปยังไง
ให้ไปทั้งถุงให้ไปทั้งเม็ดเมล็ด
อ้าวสุด
ยังไม่ได้เลย
ทางแล้วเทิน
ยางกลับ
ยูเทิร์น
อวยกลับ
ยูเทิร์น
เลี้ยวกลับ
อันนี้ยังเขาเพิ่งเสียบใหม่ๆเนี่ยไอ้ข้าวตอง
ขาว
ไม่ใช่ข้าวตอง
นี่มัก
เถียงกันดีเอาใครชนะเอารางวัลไป
นี่มักกีดาน
มันถึงอ่ะไม่ถึง
คนหนึ่งก็ปลูกข้าวคนหนึ่งก็ข้าวตองเอาเถียงกันเข้าไป
นั่นแหละมันขึ้นไปฮอดพุ่นนั่นน่ะ
คุณบรรณวิทย์ก็รับทรัพย์อย่างเดียว
อืมขายมาตั้งแต่ต้นนะ
ไม่หรอกแกก็ไปจ่ายค่านั้นค่าที่ดีแกนั่นแหละ
คือจามที่ยามไทย
แกก็หาเงินให้ส่งให้นั้นให้ที่อะไรปีชาเลยอะไรนะ
ประชา
ประชาจะหาเงินส่งประชา ประชาเนี่ยรับเละคนเดียว
ถอนถอน
นี่ต้นนี้ยังนี่ ต้นนี้ยังเลยนี่
ต้นยัง
มึงนี่
บ่แม่น
ไม่ใช่ค่ะ
ดอกมันยาวๆ
อะไรนะดอกต้นอะไรต้นเข้ม ดอก
ก็เป็นดอกไม้นะครับ
ไม้ดอกคุ้น
ๆใบมันสีเข้มดีนะ
ๆ
นี่ใบเลื่อย เม็ดมันจะมีนั่นน่ะ
หอมเจ
เดี๋ยวคนเอารถหกล้อมาขนนะ ไม่มีพอขายไม่พอขาย ไม่พอขาย
โอ้ย
แล้วก็มาขายกลับให้พวกเราไป
มันไม่
พวกเราก็ไปซื้อ
ลานตามันมากเลย
นะเดี๋ยวพวก พวกแถวสนามบินมากว้านซื้อเอานะเนี่ย ไปขาย
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เอาอย่างนั้นขาย
เดี๋ยวพวกเงินเดือนออกก็ไปซื้อกลับมาอีก
ไม่หยุดใช่ไหม
จำจำไว้ได้นะอย่าไปขายเขาเดี๋ยวพวกเงินเดือนออกไปซื้อกลับมาอีก
พวกเราก็มีเงินเดือนกันหลายคนนะ
วนไปก็ดีนะคะวนไป
ไปไปเลยพวกเราไปซื้อคืนมา
อ๋อขายสิบบาทละท่านที่อันเย็นใจ ถ้าล้านเม็ดก็สิบล้านเลยนะ
ก็เห็น
โอ้ยพูดไปเถอะ กินบางแก้วไม่เห็นได้ขายได้เงินยังว่าให้ดี
ฝัน เดี๋ยวนี้เขาได้เป็นวันละพันก็ใช้ได้นะคะ
วันละพันก็สาเดือนละสามหมื่นนะ
ขยายกันเองด้วยจากต้นไม้
นี่มักซิดาเอ้ยมักไอ้นั่นมักกะทันมักกะทันนี่ นี่ บอน้ำนมมาฉีดอ่ะเอาน้ำนมมาฉีดที่ล่ะ เอานมเมลูกอนมาฉีดเลย ง่ายเลยนั่น
ตอนที่มัน ไม่มีโควิดน่าจะรีบเข้ามา
โอ้โหต้นนี้เนี่ย
แต่มันปลอดภัยด้วยกันทุกฝ่าย
มีลูกเว้ย
ครับ บ่ตอนบ่ตอนไปปลูก
เออแหนงมันก็มีลูกงามงามเลย โอ้ ดีจัง
อันนั้นมัดมัดไว้เลยนั่นน่ะยันเขาถอยไปมัดไว้เลย เอาถุงพลาสติกมัดไว้
ต้นนั้นนอนเลยค่ะเห็นไหมคะ ต้นนะคะนอนนอนก็ยังออกลูกเพราะแขนงมันก็แทง
แล้วเนี่ยถ้าคำนึงมาคำนึงมาเราตอนเลยได้เนี่ย
ก็ดีก็ดี สมัยโบราณ
ต้นนึงออกได้หลาย
นั่นแหละจังไม่รู้กี่กิ่งอะ
อืม
สี่ห้ากิ่งอะ โอ้โหแล้วทุกมีลูกทุกกิ่งด้วย
สังเกตต้นไม้มันก็
สมัยโบราณเขาแบบเขา
รักษาธรรมชาติของมันถ้าเอ็นมันก็จะพยายามแทงกิ่งใหม่
ตักที่หน้าผาก
เหมือนถ้ามันล้มลงมันก็ ต้นกิ่งใหม่มันก็จะงอกมา
อ่าเสียดายนะ
ก็บอกเนี่ยออกไป
แต่มันก็อย่างว่าที่ถ้าอยู่
นั่นนะ ตื่นสายอ่ะ
กันไม่ได้
ก็บอกตื่นสายอ่ะ
สมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้
ไปอยู่ท่าแรกหน่อยเถอะแก เขาไล่จับหมดเลย
ดีนะถ้าตัวสีดำราคาแพงนะ
น้อยนี่หลายหน่วยด้วย
ตัวสีขาว
โอ้ยหน่วยตัวไหนไป พาออกมากับโบยอียังเลยนะนะ นี่จะเปลือก
พ้นพ้นเอาพ้นก็ได้เอาชนะเอาพ้นนั่น
พ่อกันนะ
ไม่จ่อย
จอยคือกัน หน่อยจอย
เรียกว่าขาด
อันนี้
โปรตีน
นี่หมักหมักยังไงมันก็ทำขึ้นง่ายจังเลย ต้นอะไร ไอ้ไอ้นั่นอ่ะ ใบ
ต้นไม้เนี่ยมันไม่รู้เรื่องเลยนะมันเกิดอย่างเดียวเลยเนาะ มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเดินไปฟังเสียงอ่ะ
นั่นน่ะเออมันนั่น บอกเอามาใส่กับกินได้นั่นน่ะบ่กิน
เออมันเหลือเฟือไป ทิ้งขว้างตาย
อาซอโทรมาเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยววันที่หก จะมา จะเอาใบเสร็จมาส่ง แล้วก็ ขอเบิกต่อ
อ้าวมาทำงานไปไม่ไรหรอกโคโควิดมันไม่มี อย่าเอามาแล้วกัน ทำให้มันเสร็จ ก้าววางก็ไม่เสร็จทางด้านซ้าย สารกลาง
กลางอย่างครับมันตกแต่ง มันตกแต่งมันจบยาก ทำ
ต้นนี้งามเลยต้นนี้ต้นตาลต้นนี้งาม
อ้วน
ตรงได้มันเลย แถวนั้นโดนตอนมดโดนตัดใบตัดอะไร สายหมด
ทิ่มทิ่มผลมา
มะข้อ
ดอกที่วันนั้นเนี่ย
นี่เลือกเลือกแบบคนงามๆ
กาออกดอกดีมาก
กนิกาอารีสมาน เขาเขามีแบบ เนื้อสกุลอารีอารี พวก แขก อารี
โอ้อิสลาม
อารี ก็เลยเป็นอารีสมาน แม่มี ไวไฟ ด้วย มีกุฏิ ไม่ใช่ไม่ใช่ปลั๊กไฟเฉยนี่คือเป็นไวไฟ ปลั๊กไฟ ร่มรื่นเย็นสบาย
สบายบรรลาเนี่ยโอ้ มุมมันสบาย มันต่างกันกับกรุงเทพคนละฟากฝั่ง
ตอนพ่อครูมาใหม่ๆกุฏิเล็กกว่านี้ครึ่งนึง
โอ้ยไม่มีต้นไม้งี้หรอกหัวแดงแม่แม่
ปีที่พัก
ไม่ไหวเลยมาใหม่ๆ
มันยังหามันยังหากินกันในกรุงเทพ
ตามหาลูกสาวเหรอ
เก็บแซ่บมาแล้วไปหาญาติกินในกรุงเทพ
อ๋อเดี๋ยวไปซ้อมด้วยกันนะคะ
ขึ้นมามีปัญหาแล้วเขารดน้ำทุกวัน
หมื่นเลยนะคะ
และพอให้มันเต็มโลกเลย ต้นไม้รากไม้ อืมพอเข้าไปไล่แจก
สาธุ
อ๋อยังไงอยู่นี่เหรอ
รับบุญ
โอ้โหมาลุมมาตุ่ม
บ้านครูน้อยไปเอาหนังสือภาษาอังกฤษมาสอน
อ๋อ ได้เวลาตอน สาธุ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ยเบลอเบลานี่ขนาดบันไดนั่นมันไม่ได้มีอะไร เรือลำนี้ขนาด
ขนาดขนาดบันไดดูเบลอเบลอ
ไปทำที่ปีนนะปีนเข้าทางหน้าต่าง
ทำที่ปีนผา
ปีนขึ้นทางหน้าต่าง
ใส่กระสังที่ใครยังไป ใครยังจะไปปลูกก็เชิญเลย
แต่ละที่ปรึกษา
มีคนเขาทักว่าไอ้ตรงเนี้ยมัน มันมองไม่เห็นมองไม่เห็นรถมันอะไรก็ อยากจะแก้ไขเอาไอ้ตา ไอ้ตากลมๆมา
อ๋อ
ตรงนี้ดีไหมครับ
เป็นเลส
ได้ได้
ก็แล้วก็
นี่ไงเอาใส่ต้นเปลือยนี่เลย
แล้วก็ทำเป็นงานศิลปะ
เอาตั้ง
อ๋อเออเดี๋ยวเลย
ไอ้ระวังอัตราโตอะไรก็ว่าไปเดี๋ยว
เออ
เป็นตัวงานศิลปะ
เอาดิ
ดีดีไม่งั้นมันเลี้ยวมาฉะชุ่ม
ใช่ใช่ สามแยก
ไอ้ตรง
มีพอดีต้นไม้พอดี
ดังบ้านลาดด้วยครับนี่ใส่สองอันเลยนี่อันนี้นึงอันนี้มองนี้มองนึงนี่ใส่สองอันเลย
ก็เป็นหอพัก
เพราะมันบัง
ดีหลายจุดอ่ะแยกเยอะ
เดี๋ยวลองทำอันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเป็นงานศิลปะด้วย
เอาเอาเลยเอาเลย
อันนี้อันนี้ก็ใส่ได้นี่ใส่ได้หมดนี่
เฮ้ย โคตรเว้ยมันหลายโคตร เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะท้อนกันเลยงงหมดเลย
อ้าวจะได้หลายอัน ทำดูกัน
อันเดียวก็พอแล้ว
กระจกมันประมาณพันกว่าบาท
อ่า
พันหนึ่งร้อย
ละ พอเวลาชนเข้ามาหนึ่งพันหนึ่งนะมันเล็กน้อยเลย มันมากกว่าพันนะชนตุ้มกันมาที
ซื้อมาเผื่อโหลหนึ่ง เผื่อแตก
เออ
นี่แยกนี่แยกนี่น้ำนี่
แยกใครบ้าง
พวกมือบอลน่ะเด็กๆก็เดี๋ยว
ได้เรื่องอะไรหรอ
เล่นแตก
ใส่เข้าไปดีช่วยได้
แค่ตอนจ่ายเงินแล้วจ่ายแล้วไม่ได้ฟรีนั่นแหละ
เอาจริงนะเนี่ยเงินจ่ายไปแล้วก็ไม่ได้ฟรี
กระดาษชำระ
ก็ ธนบัตรเอาทิ้งไป
กระดาษชำระ
อ้าวลายแล้วลายแล้วนี่ ปลายทางแล้ว
มันลายมาตั้งแต่เชื้อแล้ว เชื้อมันเป็นลาย
น้ำท่วมช่วยเหลือ
โอ้ยไม่มีลงง่ายเลยเนี่ย
น้ำขึ้นค่ะช่วงนี้ ต้องเลยเดือนหน้าไปหน่อย
เอีย
จบศตวรรษเก้าวิญญาณที่เจ็ด
คนชอบนะวิญญาณที่เจ็ดศตวรรษเก้าเลย คนชอบนะ
กำลังติดตลาดเลยค่ะ
เออ
มีไดโนเสาร์ตัวนั้น
มิดมิดอิ่มซิมเลยมือผู้ใดเลย
ท้องเต็มท้องตึงเลยเป็นแบบนี้แหละ
โอ้น้ำล้นมาถึงนี่เดินไม่ได้
อ้าวยูคืนยูคืนโอ้ย
โอ้สโล
โอ้ยยูคืนเนี่ยโอ้ยค่อย ค่อยพุ่นอ่ะฮอดพุ่นอ่ะ ค่อยฮอด
น่าจะมีกว้านแบบ ที่ขึ้นเขาคิชฌกูฏ
วินมีวิน
มีวินนะ
มีวิน จะปล่อยเครื่องบินดึงขึ้นไป
หมุนพูดพูดพูด
นะเข็มเหลืองเข็มแดงนะน่ะ
เข็มขาวนะเข็มขาวต้องอยู่ข้างบน
แกงส้มบิน
อันนี้ขยายไปอันนั้นได้ค่ะขยายได้ ตอนเนี่ยท่านไม่หมดเลย
เนี่ยวัตถุดิบเรา เนี่ยมีอะไรเอาเข็มแกงส้มกินโอ้ยเยอะแยะ นี่ของมันคงต้องเข็มมันเข็มมัน
หม้อ
ใช่สองเนี่ย
ได้เข้าวันมามาจากอุทยาน แล้วก็ไปฉีดเข็มสามมาค่ะ
โอ้โห
เขาบอกว่าไม่ต้องแสดงหลักฐานอะไรก็เข้าไปเลย
โอ้
คือไม่ต้องไม่ต้องจองไม่ต้องอะไรเอาบัตรประชาชนไป
จะไม่ได้ฉีดเข็ม
สองอันนั้นซิโนแวคอันที่สามก็คืออะไรนะ
แอสตรา
เอสตราอะไรนะ
แอสตรา
เอสตรา
เพิ่งฉีดมาวันนี้เหรอ
ค่ะเมื่อกี้ค่ะ
กินยายัง
กินแล้วค่ะมันมันจะอ้วกเข็มสามแล้วค่ะท่าน
โดน
มันมันเป็นยังไงท่าน
ใช่
ต้องทำงานอยู่นะคะบอกว่าอย่าเพิ่งเป็นอะไร
แล้วอ่ะ
เอาเตรียมได้เลยเตรียมได้เลย
ร้อยกระทงเหรอ ของมือเนอร์ครับ